ความรุนแรงอะค่ะคุณหมอเคยเจอมีอะไรบ้าง
ค่ะเคสบางเคสที่เจอที่มีความรุนแรงนะคะอาจจะมีภาวะช็อกที่รุนแรงได้นะคะแล้วก็บางทีเลือดก็จะไปเลี้ยงไตที่ไม่พอทำให้เกิดภาวะไตวายได้บางคนก็จะมีอวัยวะอื่นๆล้มเหลวได้มีภาวะหัวใจล้มเหลวได้นะคะแล้วก็บางคนเนี่ยจะมีเลือดออกที่รุนแรงมีเลือดออกในทางเดินอาหารมีไอเป็นเลือดมีอาเจียนเป็นเลือดได้มีถ่ายเป็นเลือดได้เพราะฉะนั้นถ้าถึงภาวะเนี้ยก็จะรักษาค่อนข้างยากค่ะ
กังวลสำหรับไข้เลือดออกสำหรับทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะที่น่ากังวลก็คือคนที่มีโรคประจำตัวทั้งหลายนะคะก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะมีโรคไข้เลือดออกที่รุนแรงได้นะคะเช่นคนมีโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคไตโรคหัวใจนะคะแล้วก็ที่น่ากังวลอีกอันนึงคือโรคไข้เลือดออกเองเนี่ยยังไม่มียารักษานะคะเพราะฉะนั้นการรักษาส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เป็นการรักษาประคับประคองหรือว่าเป็นการรักษาตามอาการของคนไข้ เพราะว่าไข้เลือดออกในประเทศไทยเองเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งรังโรคหรือว่าเป็นแหล่งที่มีการระบาดของโรคไข้เลือดออกเองเนี่ยก็มีทั้ง4สายพันธุ์เพราะฉะนั้นคนที่เป็นแล้วก็อาจจะเป็นอีกได้การฉีดวัคซีนมีประสิทธิภาพในการป้องกันการเป็นไข้เลือดออกลดความรุนแรงของโรคได้ 80-90% นะคะแล้วก็ข้อมูลตอนนี้คือการฉีดวัคซีนไข้เลือดออกถ้าฉีดครบโดสแล้วยังไม่ต้องฉีดเข็มกระตุ้นถ้าเรามีโอกาสในจะป้องกันโรคเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อจะป้องกันไข้เลือดออกค่ะ และสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนควรป้องกันยุงกัดแล้วก็กำจัดแหล่งยุงเกิดด้วยค่ะ